สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่สนีมยูดัมยู แคสเกมมิ่งนะครับวันนี้อยู่ที่ หน้าเดสก์ท็อปทุยโอเคนะครับ เราก็จะมาสอนวิธี ลงเกมกันบ้างนะครับดูเกมครับเนี่ยครับ DMC Skyrim Prototype Deadpool Sleeping Dog เฮียอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ Resident Evil นะครับ โอเคนะครับเป้าหมายของวันนี้ก็คือ ผมจะมาสอนลงเกม DMC Devil May Cry กันนะครับ ขั้นแรกนะครับ เข้าไปที่ L download L1 download นะครับจะให้ไว้ด้านล่าง description นะครับ เข้าไปแล้วใช่ไหมครับ มันจะได้หน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยครับเกมมากมายจับจองมาจับจองได้ที่นี่ครับโหลดได้แน่นอน100%นะครับ เกมไหนโหลดไม่ได้ บอกแอปเขาเลยครับแอปเขาจะ re-upload ใหม่ให้ครับโอเค และให้เรามากดคำว่าสารบัญดาวน์โหลดทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็รอไปความช้า ไอ้เหี้ยใครเปิดสกายไอ้เหี้ยพีม เหี้ย เราก็รอนะครับ โอเค เราได้หน้าตาอย่างเงี้ยก็จะมีหนังมีให้โหลดมีโปรแกรมมีโปรโกง พ่องโปรแกรมนะครับเช่น Camtasia Studio แบบ Sony Vegas 12 อะไรเนี่ยมีคีย์ด้วยฟูนด้วย แต่เราเลื่อนไปที่มีเกมมากมายมาจับจองได้ครับโอเคอย่าพูดมากเลย แล้วก็เดี๋ยวให้ด้านล่างไว้ description นะครับ ไหนวะ ไหนวะ เหี้ยอยู่ไหนวะเนี่ย เดี๋ยว นี่ อันที่57 DMC Devil May Cry 2013 ดาวน์โหลด กดไป ก็รอเหมือนเดิมเน็ตช้า 12 เมกยังเน็ตช้าเลย จะเลื่อนออกมา จะมีหดพอด เนี่ย password ก็คลิกตรงนี้นั่นเนี่ยคลิกนี้ โหลดมาเสร็จปั๊บก็เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรให้เสร็จนะครับ แต่ก่อนที่เราจะโหลดนะครับให้เราสร้างโฟลเดอร์ อะไรก็ได้โฟลเดอร์ชื่อ DMC นะครับไว้ได้ไหนก็ได้นะครับเวลาจะดาวน์โหลดเนี่ย ก็เซฟ โฟลเดอร์เซฟตัวที่จะดาวน์โหลด6 part เนี่ยไว้โฟลเดอร์ที่เราสร้างครับ เนี่ย เซฟไว้ตรงนี้ได้ดี DMC นะครับ คลิกเข้าไป โหลดมาครบ6 part ใช่ไหมครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อไฟล์เป็น dmc.game.01 นะครับคลิกเข้าไปปั๊บใช่ไหมครับ เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ก็กดเข้าไป เราก็จะมีแบบนี้ ให้เราลากเฉพาะ dmc-bb.iso ครับ ลากมาใส่ช่องนะครับ แล้วมันก็จะทำการตั้งแต่ part 1ถึง part 6ลากมาเสร็จปั๊บ เราก็จะได้ตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ ให้เรากดคลิกขวา ไอ้ตัวนี้นะครับ ตัวที่ลากมาจากคลิกขวา Open Open ด้วย Power ISO นะครับ Power ISO SO อะไรไม่รู้เราก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ แบบนี้นะครับ เราก็ลาก ก๊อปทุกอย่างนะคลุมดำนั่นเองนะ ก็ลากไปใส่ในโฟลเดอร์ข้างนอกนะครับ กดปิดไป ก็จะได้แบบนี้ ก็จะได้ ไอ้พวกนี้มานะครับ ให้เรากดที่มันเขียนว่า set up นะครับกด set up ไป ไปกด next อะไร next ลงไปเรื่อยๆ โอเค ก็แค่นั้นนะครับ ลงแล้วนะครับ โอเคนะครับ พอลงติดตั้งเสร็จแล้วเราก็กดเข้าเล่นได้ไอคอนที่อยู่ตามเดสก์ท็อปนะครับ โอเคนะครับ ถ้ามันไม่มีก็เข้าไปใน โฟลเดอร์ ไดที่เราลงเกมไว้นะครับ ไม่ใช่อันนี้นะ โอเค กดเข้าเล่นตามปกติเลย โอเค ขอให้สนุกกับการเล่นนะครับ คลิปนี้ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ